เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยันสั่งตำรวจตรวจเข้มสถานบันเทิงสั่งปิดคืนแรกไม่พบผู้ฝ่าฝืน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนพดลจี้รัฐบาลเร่งตัดสินใจก่อนที่จะคุมโควิดไม่อยู่รับฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านจำนวนไม่น้อยไม่พอใจกับการแก้ปัญหาในขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีศาลอาญาคดีทุจริตพิพากษายกฟ้องคดีที่พันตำรวจเอกไพรัตน์ยื่นฟ้องบิ๊กแป๊ะชี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโยกย้ายข้ามหน่วยเป็นไปตามดุลพินิจ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีบอร์ดการบินไทยตั้งจักรกฤศฏิ์นั่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่มีผล ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพันตำรวจเอกกฤษณะเผยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup